วันนี้เราจะทำกะเพรานะคะ กะเพราหมูจ้ะ พอแล้วอย่าใส่เยอะ กะเพราหมู ใส่ปลาหมึกนะคะทุกคน เราก็เตรียมเครื่องเคียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็ตำพริกแล้วจ้า เอาขวดขวดขวด ใส่เลยนะคะ นี่เลยจ้า ผัดกะเพราหมู แล้วก็จะมีปลาหมึกนะคะ กระดูกปลาหมึกนะคะ ใบกะเพรา อ้าว โคเลโคเลให้มันสุกค่ะ จากนั้นเราเอาหมูลงค่ะ เราเอาหมูลงนะคะ ลงผัดจ้า โอ้โห ทำเยอะนะคะ กินสองตายาย เนี่ยจ้า ผัดกะเพราหมู สูตรของใครของเขานะจ๊ะ เราก็โคเลโคเลโคเลให้มันสุกก่อนนะคะ โคเลโคเลแล้วเราก็เอาซอสหอยใส่นะคะทุกคน อ่ะ ทำ พอแล้ว เดี๋ยวมันเค็ม นี่ค่ะ กะเพราหมูจ้ะ กะเพราหมู กะเพราหมูชิ้นนะคะ แล้วก็โคเลโคเลให้หมูสุกจ้ะ หมูสุกนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาจ้า ใส่น้ำปลาเหยาะๆ เข้าลงไป ผงนัวจ้ะ ผงนัว ผงนัวนะคะ ผงนัวใส่อีก ใส่อีก พอ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เติมน้ำตาลนะคะ เติมน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็โคเลโคเลต่อไปจ้า จากนั้นเราก็เอาปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกมาผัดนะคะ มาลงไปเพราะว่าหมูสุกแล้วนะคะ นี่ เอาปลาหมึกลงผัดต่อไปนะคะทุกคน อ้าว โคเลโคเล โคเลโคเลค่ะ จากนั้นเราก็เอาถั่วลงนะคะ ถั่วลงจ้า ถั่วลง อ้าว ถั่วลงแล้วก็ผัก กะเพราใบกะเพราของเราลงนะคะ เราก็ปรุงเครื่องทุกอย่างแล้วนะคะ ก็โคลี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  โอ้แสงสะท้อนนะคะ ทุกคนโคลีโคลีให้เข้ากันนะคะ สักพักหนึ่งก็จะสุกแล้วจ้า ผัดกะเพราหมูปลาหมึก อร่อยอร่อยยามเย็นจ้า มาทานด้วยกันนะจ้า อร่อยแล้วจ้า